ใครมีเยอะๆลองเช็คดูนะครับว่ามีเหรียญในลักษณะแบบในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ผมนำตัวอย่างเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อย มาให้ชมกันนะครับ ปีอาจจะลึกอาจจะเป็นปีเก่าจริงนะครับ แต่ว่า จำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติ ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นักสะสมเขาต้องการเหรียญที่หายากนะครับ ตามคลิปนี้นะครับเป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อย แบบปกติจะเป็นแบบหัวกลับนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มี Fc ส่งมาขายนะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเหรียญก็คือเป็นเหรียญที่มีพระเศียรขวางนะครับ นักสะสมในกลุ่มคนเล่นเหรียญเขาจะเรียกว่าเหรียญพระเศียรขวางนะครับ ก็คือเราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วเราหมุนแบบนี้นะครับ นะปกติพระเศียรจะจะกลับลงด้านล่างแต่เหรียญนี้พระเศียรขวางนะครับ แบบนี้เป็นแบบที่นักสะสมเขาตามหาเขาเก็บกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นเหรียญที่หายากกว่าปกตินะครับ ราคาก็ไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนนะครับ <laughs> เล่นกันหลักร้อยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือนำข้อมูลจริงๆมาแนะนำแล้วก็มาให้ความรู้กับมือใหม่นะครับ เหรียญ มีราคาเหรียญที่ขายได้จะต้องมีความพิเศษนะครับ ไม่ใช่ว่าเหรียญปกติทั่วไปเหรียญหาง่ายแล้วมาประกาศรับซื้อกันหลักหมื่นหลักแสนนะอันนั้นนะมันมันมันไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ อยากให้ศึกษาแล้วก็ คิดด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เพจจริงเพจหลอกมันมีปะปนกันไปนะครับ แต่ว่าเพจที่เขามาหลอก หลอกให้ดูมิจฉาชีพอ่ะมันมีเยอะกว่าเพจจริงเท่านั้นนะครับ ก็ดูแล้วก็คิดคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ